ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ AI นั้นนั่ง ฝั่งสีขาวครับส่วนผู้เล่น PlayOK นั้นนั่งฝั่งสีแดงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกระดานนี้นั้น AI จะมีรูปแบบหรือว่าทักษะ ในการขยายหมากแล้วก็ถอดหมากของฝั่ง ผู้เล่น PlayOK แบบไหนให้เราได้เป็นกรณีที่ศึกษากันนะครับก็เริ่มรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม เปิดกระดานก่อนครับสำหรับ AI นะครับเลือกที่จะ เดินเม็ดขึ้นมาเป็นตัวแรกครับ เปิดกระดาน ส่วน PlayOK เลือกที่จะขึ้นโคน เอาละครับ ตามด้วยเบี้ยครับสำหรับ AI เดินเบี้ยเหมือนกันครับสกัดขึ้นไปครับจังหวะนี้ เดี๋ยวดูว่าทั้งคู่นั้นจะ เล่นลูกไหนครับในกระดานนี้ เหมือนจะเป็นม้าเทียมสู้กับม้าซ้ายหรือเปล่าครับ โค้งเบี้ยลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหเฉียงเม็ดมาอย่างนี้ครับ จะเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับผม เดินเม็ดมาลักษณะนี้ครับ อันนี้ AI ขึ้นโคนขึ้นมาครับผม เป็นการที่จะเสริมกำลังที่บริเวณกลางกระดาษ โดดม้ามาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI โดดม้าขึ้นมาเทียมนะครับผมจังหวะนี้ ขึ้นโคนครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ AI นั้นเลือกขึ้นขุนเลยครับผม ถ้าปกติเราอาจจะเลือกเดินเม็ดนะครับผมแต่ว่า AI นั้นเลือกขึ้นขุนจังหวะนี้ครับผม ก็น่าศึกษาครับ ขุนนั้นส่วนใหญ่นะผู้เล่นจะเล่นเลือกเดินเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมในการขึ้นลูกนะครับ AI นั้นไม่สนใจครับผมเอาละครับเสริมเม็ดขึ้นมาครับจังหวะนี้ เพื่อน PlayOK โดดม้ามาเทียมเหมือนกันครับผม เอาละครับสำหรับแฟนๆที่ชอบเล่น ม้าเทียมครับในกระดานนี้ก็น่าจะเป็นกรณีที่น่าศึกษาในการ ขยายหมากแล้วก็การถอดหมากครับสำหรับ คัมภีร์ม้าเทียมนะครับ จังหวะนี้ครับผูกเรือสำหรับ AI ผู้เล่น PlayOK ขออภัยครับ จังหวะนี้ครับเลือกเดินโคนขึ้นมาครับผูกเรือสำหรับ AI เป็นการขึ้นเซตทรงเป็นรูปม้าเทียมมาตรฐานครับ เปิดเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเม็ดขึ้นไปจังหวะนี้ครับผม จะเป็นเม็ดก้าวร้าวหรือเปล่าครับ <laughs> สำหรับ ผู้เล่น PlayOK นะผมหรือจะยังไงครับผมไม่เลือกที่ทิ่มเบี้ยสูงด้วยครับแต่เลือก เดินเม็ดมาตำแหน่งนี้ครับดูว่ามีแผนการอะไรครับ AI จะรับมือยังไงครับเนี่ย จะทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัดหรือเปล่าครับทิ่มเบี้ยไล่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันความคิด AI กันครับ AI เลือกในการถอดเบี้ยครับ ถอดเบี้ยหน้าขุนออกก่อนครับจังหวะนี้ บังคับให้ใช้ เบี้ยขึ้นมาครับกินขึ้นมาครับจังหวะนี้ โอ้โหมหกรรมกินเบี้ยครับ กินแรกครับ เข้าไปจังหวะนี้ เอาละครับ AI เริ่มมี อะไรให้เราได้เห็นนะครับจังหวะนี้ โชว์ทักษะในการ เล่นเบี้ยครับ AI กินตัดเบี้ยเข้าไปครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK โจมตีคูณครับ คูณกินขึ้นมาจังหวะนี้ โอ้โห ผ่านไปพักเดียวผมหน้าเบี้ยของฝั่ง ผู้เล่น PlayOK นั้นโล่งเลยครับผม หมายถึงว่าเบี้ยหน้าขุนนะครับ ขุนอยู่อย่างนี้ไม่ดีแน่ครับ ก็ขออภัยครับใช้เม็ดกินขึ้นมาจังหวะนี้ครับผมโอ้โห เราจะสังเกตเห็นตำแหน่งขุนของผู้เล่น PlayOK นั้นเนี่ย ไม่มีเบี้ยคอยที่จะคุ้มกันนะครับผมส่วน ตำแหน่งขุนของ AI นั้นก็ยังอยู่ดีนะครับผมคือว่ามีเบี้ยคอยอารักขานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีของฝั่งปีก ซ้ายของฝั่งผู้เล่น AI เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะทำได้ยากกว่าของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับผม จังหวะนี้ครับเลือกเดินเรือครับ เล็งซูมโคนตัวนี้ไว้ก่อนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ในอนาคตจะหลบขุนแล้วก็กินตัดอะไรว่าไปครับผม จังหวะนี้ เลือกกินเข้ามาครับสำหรับ AI บังคับใช้ เบี้ยกินขึ้นไปครับ เบี้ยตัวนี้ ลอยอยู่ครับผมจะเดินเรืออะไรมาผูกไหมสำหรับหมากแดง ยังใจเย็นครับผมจังหวะนี้เลือกเดินเรือ มากดเส้นนี้ครับ AI เล็งเห็นอะไรครับเนี่ยมีแต้มอะไรหรือเปล่าครับ และผู้ที่มีความชำนาญในการเล่นหมากรุกไทยครับช่วยวิเคราะห์นะครับผมว่า AI นั้นเล็งอะไรอยู่ครับผม จะคิดตรง AI กันหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามัน มีตัวลอยหลายตัวนะครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK นะครับผม ตัวหมากนั้นไม่ผูกกันครับ เราจะสังเกตเห็นตัวใหญ่ของ AI นั้นโดนผูกไว้หมดนะครับผมแต่ว่าตัวใหญ่ของฝั่ง หมากแดงนี่มีตัวลอยอยู่นะครับผมก็เป็นอาจจะเป็นจุดอ่อนให้ AI นั้น ถอดเข้ามาโจมตีได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันจังหวะนี้ AI เสริมโคนมา ผู้เล่น PlayOK ครับโยกมา ป๊าบจับโคนหรือเปล่าครับเนี่ยมาทำอะไรม้าตัวนี้ อาจจะยึดโคนไว้ครับ ครับจังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมาครับสำหรับ AI เตรียมตัวตีหน้าขุนครับ เป็นการโจมตีเบี้ยตัวนี้ครับดูว่าผู้เล่น PK นั้นจะ ป้องยังไงครับเลือกโยกย้ายเรือมาตำแหน่งนี้ครับผูกไว้ โอ้โหเสริมม้ามาครับ อีกหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ ครับสังเกตเห็นเรือนี้เริ่มที่จะ มีอิทธิพลกับหมากแดงนะครับผม เริ่มได้ใช้งานจังหวะนี้ครับ รู้สึกไม่ปลอดภัยครับโดดม้าเข้าไปแลกโคนนะครับผม ถ้าโคนขึ้นมา เส้น7ได้นี่โอ้โหอันตรายครับสำหรับ ผู้เล่น POK ครับจังหวะนี้ใช้ม้าแลกขึ้นไปครับ AI ไม่กินครับจังหวะนี้ครับยังไม่เลือกกินครับผมเลือก ตีลุกก่อนครับผม นี่แหละครับหมาก มันจะกลายเป็นจุดอ่อนตรงนี้แหละครับผม จังหวะนี้ครับต้องเดินขุนหลบดีๆครับสำหรับหมากแดง โอ้โหจังหวะนี้ครับ เลือกใช้วิธีการต่อโคนขึ้นไปครับผม ต่ออย่างนี้ไม่ดีหรือเปล่าครับเพราะว่า โคนตัวนี้โดนหลายปากมากครับ AI กินเข้ามาก่อนครับโชว์เข้าให้ครับ จะทำยังไงครับเนี่ยสำหรับผู้เล่นPOK จะเลือกเดินตรงนี้หรือเปล่าครับผมเพื่อป้องกันหน้าขุนไว้ก่อนแต่ว่าโคนตัวนี้ขาดนี่สิครับ สถานการณ์ตอนนี้ถ้าเป็นพวกเราจะทำยังไงครับเนี่ยลองคิดตามดูนะครับ จะแก้ไขยังไงครับเนี่ย เรียกเดินโยกขุนหลบครับ จังหวะนี้ เสร็จโคนครับ กินเข้าไปครับผมจังหวะนี้เป็นการโอ้โห ดูโคนตัวนี้ครับโดนจับกี่ปากครับเนี่ย1 2 3 4ปากครับ เอาละครับ จังหวะนี้ครับ แลกโคน AI จะตัดสินใจทำอะไรครับผม จังหวะนี้ครับ AI โอ้โห ใจร้ายจริงๆครับเนี่ย ไม่กินม้าด้วยครับม้าตัวนี้ลอยอยู่นะสังเกตเห็นครับแต่ AI นั้นตัดสินใจที่จะ ตีลูกก่อนครับผม ถ้าเป็นพวกเรานี่จะกินม้ากันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้องโยกขุนหลบแล้วครับโยกหลบมานี่ครับ โยกหลบมาตำแหน่งนี้ครับ ม้าจะเหลือป่ะครับเนี่ยโอ้โหเรือกินม้าครับและสำคัญ กินม้าแดงด้วยครับม้าแดงดีดซะด้วยครับผมมันแรงซะด้วยครับแสดงว่าเรือตัวนี้ต้องดีดครับผม ม้าแดงมันแรงกว่าม้าเขียวอยู่แล้วครับ ตามตำราครับผมจังหวะนี้ เดินขุนขึ้นมาหลบครับหลบการ ลุกของเรือ จังหวะนี้ครับ แลกเรือกัน ดีไหมครับเนี่ยถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญนะครับคงจะเห็นนะครับว่า AI นั้น คิดจะทำอะไรนะครับเนี่ยจังหวะนี้ครับกินเรือ แลกเรือกันครับ โอ้โห AI ครับใจร้ายจริงๆครับผมถ้ามาถึงจุดนี้ นะครับกินโคนขึ้นไปครับ เข้ามาสำหรับเบี้ย ดูดิครับใจร้ายไหมเนี่ย จังหวะนี้ครับมีส่วนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับโจมตีม้าเข้าไป AI บอกสบายมากครับ โยกม้ามาตำแหน่งนี้ครับแม่ เอาละครับ ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับคงจะเห็นว่า AI คิดจะทำอะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ครับ หลบมานี่ครับสำหรับขุน เป็นการ โอ้โหยังไม่ทันว่าจบเลยครับผม ถอยม้ามาลุกครับจังหวะนี้เข้าไปครับเนี่ย การที่ ม้ามาอยู่กับขุนใกล้เรือนี้ต้องระวังให้ดีครับสำหรับอย่างเราๆอย่างเช่นมนุษย์เล่นนะครับผมก็คือต้องระวังเกี่ยวกับการโดนทำคาดนะครับผม อันตรายครับสำหรับตำแหน่งม้าอยู่ที่ต้องดูดีๆครับถ้าเกิดในกระดานจริงของพวกเรานะครับ จังหวะนี้ครับหลบมานี่ครับ ดูแล้วจบยังไงครับเนี่ยAI ครับจบด้วยวิธีการที่จะ เลือกเดินเรือนะครับโอ้โหเผด็จศึกครับ ตีรุกไปที่ หลังขุนเลยครับผมโอ้โหตีหลังบ้านทีเดียวครับ เป็นการทำรุกจนสอดประสานกันระหว่าง เบี้ยม้า2ตัวนะครับแล้วก็เรือนะครับผมโอ้โหถือว่าจบอย่างสวยงามอีกหนึ่งกระดานครับผมส่วนใหญ่ AI นั้นจะ เข้ารูปการทำรุกจนด้วยรูปนี้บ่อยมากนะครับผมก็ลองย้อนกลับไปดูหลายๆคลิปนะผมก็ เท่าที่ผมเคยดูมาส่วนใหญ่ AI ก็จะเข้ารูปนี่แหละประมาณ3ตัว4ตัวนี่แหละในรูปที่ใช้เรือตีหลังรุกจนหลังขุนอย่างเงี้ยทำบ่อยมากก็เอาไว้เก็บไว้ใช้กันนะครับผมสำหรับรูปในการทำรุกจนในลักษณะนี้นะครับผมเอาไว้เล่นกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมเราต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI ด้วยนะครับที่ได้เล่นหมากรุกอันสุดแสนสนุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบหลากหลายเลยครับรูปแบบการขยายหมากรูปแบบการเข้าทำแต้มรูปแบบการตั้งรับในกระดานนี้ให้พวกเราได้เป็นกรณีศึกษากันนะครับผมแต่จะเป็นประโยชน์มากสำหรับ ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยโดยเฉพาะเยาวชนที่เพิ่งฝึกเพิ่งหัดในการเริ่มเล่นหมากรุกไทยนะครับผมเอาไว้เป็นแนวทางในการขยายหมากแล้วก็แนวทางในการบุกแนวทางในการ ตั้งรับนะครับผมก็ถือว่ามีหลากหลายครบรสเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ